วิธีการพันมือนักมวย พันผ้าสามรอบนะครับ เพื่อทำที่รองสันหมัดนะครับ และหลังจากนั้นครับก็ดึงออกมาครับ แล้วก็ เอาผ้าที่พันสามรอบนั้นมาพันทับรองสันหมัดอีกสามรอบครับ นี่ครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ให้ลูกค้ากำมือนะครับ แล้วเราก็มาพันข้อมือทั้งหมดสามรอบครับ พอพันข้อมือเสร็จปุ๊บเราก็มาพันรอบนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็กลับมาพันข้อมือครับ แล้วก็เข้าร่องนิ้วครับ แล้วก็มาพันข้อมือ เข้าร่องนิ้ว แล้วก็มาพันข้อมือครับ แล้วก็เข้าร่องนิ้ว แล้วก็มาพันข้อมืออีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ถ้าผ้าเหลือนะครับ แล้วก็วนทับสันหมัดอีกรอบก็ได้ครับ หรือว่าเก็บลงข้อมือเลยก็ได้ครับ